กว่าจะได้บายศรีสวยๆมาประกอบพิธีบวงสรวง ยกยอดฉัตรณวัดห้วยน้ำใสที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีได้ทำบายศรีอย่างเราต้องมานอนค้างกันเลยทีเดียว อันดับแรกเลยคือบายศรีหลักเก้าชั้น มีถึงสี่ต้นนั้นสูงมากไม่สามารถใส่รถมาได้หมดจะนอนได้สำหรับคืนแรกคือตีสามแล้วรีบตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพื่อมาทำกันต่อใครที่คิดอยากจะเป็นช่างบายศรีก็ต้องบอกเลยว่าถ้างานไม่เสร็จก็นอนไม่ได้นะอันดับแรกเลยคือความรับผิดชอบและความอดทนในการทำงาน นี่ก็เป็นงานยกยอดฉัตรธรรมเจดีย์นาคราชที่สำนักสงฆ์ห้วยน้ำใสอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งตรงกับงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดีบายศรีก็จะเยอะมากอย่างที่เห็นอย่างนี้แหละซึ่งงานนี้ก็มีเจ้าภาพบายศรีพรหมบายศรีเทพบายศรีตอและบายศรีปากชามรวมถึงบายศรีพานกมาและบายศรีหลักอีกต่างหากมีผู้ศรัทธามาร่วมบุญกับสำนักสงฆ์ที่ห้วยน้ำใสเป็นจำนวนมากเขาบอกว่าลูกศิษย์วัดส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นชาวมอญนะตอนที่เรามานั่งทำอยู่ที่นี่บอกเลยว่าเราฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเลยเหมือนเราหลุดมาอีกประเทศหนึ่งเลยแต่อัธยาศัยเขาดีมากและงานบุญประเพณีที่นี่ของชาวห้วยน้ำใสคือในครัวเนี่ยจะไม่ขาดเรื่องของกินแม่ครัวจะทำอาหารตลอดทั้งวันใครก็แล้วแต่มาเวลาไหนได้กินตลอดเวลางานนี้ช่างบายศรีอย่างเราคงไม่อดแน่นอนเรามานั่งประกอบงานกันอยู่ข้างๆครัวเลยทีเดียวจากเจดีย์ที่จะประกอบพิธีบวงสรวงนั้นอยู่ค่อนข้างจะสูงเราไม่สามารถที่จะยกอุปกรณ์อะไรบายศรีต่างๆขึ้นไปประกอบด้านบนได้ก็เลยขอแม่ทำงานอยู่ด้านล่างนี้แหละทำบายศรีทั้งหมดแล้วก็ค่อยขอแรงลูกศิษย์วัดมาช่วยกันยกเพราะลำพังแค่เราคงยกไม่ไหวแน่นอนเยอะมากสำหรับงานนี้เราเตรียมดอกไม้มาอย่างเต็มพิกัดจุดที่อยู่นี้ห่างไกลจากตัวเมืองหากทำงานอยู่แล้วเกิดขาดอุปกรณ์อะไรใดๆเนี่ยหาซื้อกันยากมากวิ่งไปซื้อกันทีก็ไกลแสนไกลสำหรับใบสีที่เห็นเนี่ยเยอะแยะมากมายขนาดนี้คือเราเริ่มทำกันมาตั้งแต่ที่บ้านกันเกือบอาทิตย์แล้วก็นำอะไรทั้งหมดมาประกอบกันที่สำนักสงฆ์แห่งนี้มาถึงที่นี่ก่อนวันงานหนึ่งวันก็นั่งประกอบกันไปตั้งแต่ช่วงเช้านั่งทำงานกันจนถึงตีสามก็ยังไม่เสร็จแรงก็เลยต้องของีบเอาแรงกันสักสองชั่วโมงแล้วตีห้ากว่าๆก็ขึ้นมาทำกันใหม่ดีที่เอาเต็นท์ติดมาด้วยก็เลยนอนอยู่ข้างๆบายศรีนี่แหละช่างทำบายศรีก็คงต้องกินง่ายนอนง่ายแหละนะตื่นมาสำหรับในวันนี้ก็คงไม่อดละเพราะว่าพระไปบิณฑบาตมาของมาเต็มไปหมดเลยสังเกตได้จากลูกศิษย์วัดชาวมอญทั้งหลายมาช่วยกันจัดของกันอย่างขมักเขม้นและลูกศิษย์ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยทั้งทั้งรอบๆวัดเนี่ยก็น่าจะเกือบเกือบร้อยแล้วล่ะไม่รวมประชาชนญาติโยมที่มาร่วมบุญกันอีกนะรถเราจอดไว้ที่ลานจอดรถของบนวัดเกิดถ้าพลาดขับออกไปข้างนอกขากลับมาคือเข้าไม่ได้เลยรับรองว่าต้องจอดรถไว้ไกลๆแล้วก็เดินเข้ามาวัดอีกแน่นอนสำนักสงฆ์ห้วยน้ำใสจะอยู่บนเนินสูงๆช่วงนี้ก็บรรยากาศกำลังดีนะแต่ว่าค่อนข้างจะหนาวสักหน่อยลูกศิษย์วัดที่นี่ทุกคนนะช่วยงานวัดกันอย่างตั้งอกตั้งใจเหมือนทุกคนรู้งานกันเป็นอย่างดีสิกับข้าวและผักอะไรต่างๆอุปกรณ์ทำกับข้าวเนี่ยวางให้พร้อมเสร็จแล้วซื้อมาเติมเข้ามาตลอดเวลาครัวก็นั่งทำกันอยู่ทั้งวันเรียกได้ว่าใครจะมาร่วมบุญเวลาไหนก็ได้กินอิ่มท้องกันทุกคนดูที่บายศรีของเรากันบ้างดีกว่าตอนนี้เราก็ทำบายศรีทั้งหมดเสร็จแล้วพร้อมที่จะยกและเคลื่อนย้ายขึ้นไปบนยอดสุดขององค์พระธาตุเจดีย์ที่จะประกอบพิธีแต่ว่าเนื่องจากบายศรีเยอะมากจริงๆเรายกกันไม่ไหวก็เลยต้องขอแรงของลูกศิษย์วัดชาวมอญทั้งหลายทั้งหญิงและก็ชายมาช่วยกันยกงานนี้เราขอเน้นบายศรีแบบฉูดฉาดนิดนึงคืออยากให้ดูดีมีสีสันถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสะดุดตามากๆก็เลยต้องเล่นทั้งสีริบบิ้นแล้วก็สีดอกไม้ให้สีแบบจุกๆทะลุกล้องแบบ colorful กันไปเลยทีเดียวพี่ๆน้องๆลูกศิษย์วัดชาวมอญทั้งหลายที่นี่ก็น่ารักกันมากเลยนะรวมเทพบุตรและนางฟ้าลูกศิษย์วัดหลายคนมาช่วยกันยกอย่างขมักเขม้นตั้งใจ มาดูเส้นทางที่จะเดินขึ้นไปบายศรีขึ้นไปประกอบพิธีบนพระธาตุเจดีย์ด้านบนของสำนักสงฆ์ห้วยน้ำใสกันดีกว่าจากเส้นทางแล้วบันไดก็หลายขั้นนะจากในกล้องแล้วอาจจะดูไม่สูงมากเท่าไหร่แต่ลองมาเดินเองสิโอ้ยกูจะเป็นลมถ้าเกิดได้ฉันยกบายศรีขึ้นไปเองทั้งหมดบอกเลยว่ากูตุยแน่ๆจะยกบายศรีเรียกรถ
นำ ดู ดู ที่
ambulance มารับกูไปนอนโรงพยาบาลเลยดีกว่านี่ก็เป็นบายศรีหลักเก้าชั้นที่เห็นทำด้านล่างนี่แหละตอนนี้ยกขึ้นมาข้างบนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบายศรีหลักทั้งสี่ต้นเดี๋ยวกูยกเองไม่กล้าให้ใครยกเพราะกลัวพังดอกไม้ยังแต่งไม่เสร็จตามขึ้นมาแต่งกันข้างบนต่อไปบายศรีที่เห็นทั้งหมดนี้ชาวมอญลูกศิษย์วัดเป็นผู้ช่วยยกหลังจากยกมาไม่นานก็เริ่มประกอบพิธีกันต่อไปให้ดูจนจบแล้วกดสาธุให้รวยๆปังๆทุกคนสาธุ
ว่า สำหรับ ส่วน ส่วน หลัง ก็